มา มาพี่น้องค่ะ เย็นกับแม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ว่าสิพามากินตำกระท้อนค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่ากินกระท้อนอิหยังก็พันธุ์ปุยฝ้ายเพิ่นว่า บ่ส้มเพิ่นว่าค่ะพี่น้อง กำลังดีเพิ่นว่า ก็เลยจัดมาพี่น้อง สามหน่วยบักใหญ่มาตำค่ะ ใส่กะปูดองพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะเด้อ เอาผักกะแยงมาแกล้มแม่นแนวบ่ล่ะค่ะ คือสิกินไป <laughs> มา มาพี่น้องค่ะ ตำเผ็ดๆ พี่น้อง ปลาแดกนัวๆ ค่ะ มันก็เปรี้ยวอยู่เด้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้สับตอนน้อยพร้อมเด้อพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ โคโลเคเลเลยค่ะ สะใจพี่น้อง ก็บ่เปรี้ยวปานใดหรอกค่ะ กำลังดี มักกินส้มอันนั้นเนาะค่ะเนาะ ไคกว่ากินบักข่อมื้อนั้นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เม็ดพร้อม เม็ดหวานค่ะ โอ้ เม็ดแซ่บๆ พี่น้องค่ะ ค่ะ โอเคพี่น้อง ผ่านค่ะ มื้อนี้แซ่บค่ะ ก็ขี้โผโลภาคือเก่าเนาะค่ะ กินผู้เดียวตำตั้งสามหน่วยพี่น้องค่ะ ปูดองน่ากินค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็นกับแม่เนาะค่ะเนาะ พี่น้อง แซ่บค่ะ เอาใส่ลงหน่อยสิลูก กินเม็ดมันนี่ค่ะ ค่ะ ปูไข่พี่น้อง มีข้าวเหนียวมาจ้ำเนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้อง <coughs> ค่ะ ในมัน สะใจนะคะ ในมันจะหวานพี่น้อง เนื้อจะหวานอมเปรี้ยวค่ะ หน้ากระท้อนนะพี่น้อง หลายหลายค่ะ แต่ลูกน้อยๆ เคยซื้อมากินแล้วพี่น้องค่ะ สู้บ่ไหวค่ะ เปรี้ยวแฮงค่ะ ไงลูก เอามา สวัสดีครับก่อนได้ปะ
สวัสดีครับ
เพิ่งเลิกเรียนมาค่ะพี่น้องค่ะ กินเป็นไหม ไม่เป็นนะ อะไรอะ ตำกระท้อนเผ็ด
ตำกระท้อนเผ็ด มีปูด้วยอะ
ปูดองนะ
ทำไมอะ
หืม
ทำไมเปื้อน
ไม่ใช่ ปูดอง ไม่ใช่ มันตายแล้วลูก
อยากกินอะ
มันเค็ม นี่ไงกระดองมันเห็นไหม เอานิ้วจัดๆ เดี๋ยว เดี๋ยว ดู
ไม่
ใส่ก็ได้ พอก่อนนะคะพี่น้องค่ะ แซ่บ ถ้าอยากกินหลายบ่ได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> หอมปากหอมคอค่ะ ส่วงค่ะพี่น้องค่ะ ถูกใจกระท้อน หวานอีหลีค่ะ หวานอมเปรี้ยว เปรี้ยวอมหวานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ